สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราในรายการ
ครับ
The Kop Mania ผมตั๊กกี้เทพพยากรณ์ครับ
The Kop Mania ครับ ตั้งลิเวอร์แมนครับครับ
ครับ
เป็นไงครับคุณตั๊กเราไม่ได้เจอกันนานมาก
ก็ สามเดือนครึ่งพี่ตั้งก็อยู่บ้านเพื่อความปลอดภัยสำห่รับ
โอ้โห ใช นะครับอือ
ช่วงที่โควิดระบาด
อ่า ก็นิดนึงนะครับ ผมก็เลยได้โอกาสนี่เป็นไงครับลดน้ำหนักเลย
โอ้โห นึกว่าคนใหม่มาเจอผมผมก็ยังงงว่าเอ๊ะพี่ตั้งไปไหนมาอะไรเงี้ย
เอ อ ถึงกับ
<laughs> ทำอะไรมา
<laughs> ลงไปสิบสี่โลตั๊กสามเดือนนี้
ตรงข้ามกับผมนะครับผมก็พุ่งแทน
<laughs> น้ำหนักเริ่มใกล้เคียงกันแล้วนะจากเมื่อก่อนผมทิ้งไปเยอะนะฮะ
<laughs> ทิ้งไปเยอะตอนนี้กลับมาดิฟกันไม่เยอะแล้วครับโอ้
อ่า เยอะละโอเค
สุดยอด
อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ เพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยกลับมาเตะแล้วนะครับ ก็แข่งกันไปแล้วสองนัดด้วยกันนะครับ นัดนี้เป็นนัดแมนซิตี้กับอาร์เซนอลไปแล้ว แล้วก็นัดที่วิลล่ามีปัญหาด้วยนะ นัดนั้นนะครับที่เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้เราจะกลับมาพบกับของเราก็คือดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองลิเวอร์พูล
ครับ
นะครับ ซึ่งประเด็นก่อนหน้านี้ก็คือเกือบจะไม่ได้แข่งที่กูดิสันปาร์คนะครับ
ครับ
เพราะสภาเมืองไม่ยอม แต่ว่าสุดท้ายก็โอเคแล้วนะครับอ่ะคุณตั๊กมีเรื่องจะคุย
แต่ก่อนจะกลับมาแข่งรีสตาร์ทเนี่ย
อ่ารีสตาร์ทเนี่ยเป็นไงฮะ
ต้องบอกว่า ทุกประเทศเนี่ยเขาจับตาดูโมเดลของเยอรมันนะบุนเดสลีกา
อ่า นะบุนเดสลีกาโอเค
ใช่เขาเตะจนรู้แชมป์แล้วพี่ตั้ง
ใช่
ก็คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นแชมป์สมัยที่ยี่สิบเก้านะครับของบุนเดสลีกา
ก็ อ่า โอ้โห เรียกว่าน่าเบื่อจริง เอาตรงๆเป็นแชมป์บ่อยมากนะครับ
ครับแปดแปดสมัยติดอ่ะพี่ตั้ง
แต่สมัยติดโอ้โห
มีในรอบสิบปีหลังอ่ะก็คือแชมป์ไปแปด
แปดโอ้โห
สองอีกสองสมัยเป็น Jurgen KLOPP ของดอร์ทมุนด์
อีกสองไหนไม่คือ อ๋อ เรียกว่าเป็นผูกขาด
คิดดู ใช่
นะต้องบอกอย่างนี้ผูกขาดแชมป์
ก็เขาไปขโมยนักเตะทีมอื่นมาอยู่หมดอ่ะ
อ่า
คือคือใครเก่งซื้อมาใครเก่งมาแต่ที่ที่สำคัญเนี่ยคือมาแล้วมาฟรีอีกต่างหากอันนี้เจ็บใจมากเลยพี่ตั้ง
อ่า ไม่ไม่ใช่ไม่ ฟรี โอ้โหอันนี้จะปวด ที่สำคัญนี้คูตินโญ่เรายังย้ายไปอยู่เขาได้ได้เหรียญนะนะเพราะเขายิงอ่าทำเป็นเล่นนะ
อ่า อ่าลงเล่นเยอะด้วย
ได้เหรียญทั้งบาร์เซโลนามาแล้ว
อ่า
ได้เหรียญทั้งกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยโอ้โห
ยังไม่เคยได้เหรียญกับ Liverpool
ไอ้เกิดไม่อยากไม่รู้ <laughs> มีข่าวมีข่าวเอ
ข่าวลือก็เลยเยอะจัดแต่ผมว่าเป็นไปไม่ได้อะแฟนๆนะ
อ อ่ะผมว่านะยากนิดนึงเออ เอาผมไม่เอาอะครับเป็นคนที่ไม่เคยขนาดนักเตะเก่าๆมาริโอเกอร์เซ่หมดสัญญาไม่ดึงอะนะครับอ่ะเป็นไงคุณตั๊ก
ครับ ก่อนแข่งนัดนี้พี่ตั้ง Liverpool ก็มีคะแนนนำแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับทั้งหมด
ยี่สิบสองคะแนน
ยี่สิบสองคะแนนเพราะวันนั้นไล่มาแล้วอ่าเป็นจากยี่สิบห้าที่ทิ้งไว้ก็เหลือยี่สิบสองนะครับอ่า
ใช่ ครับ ตอนนี้เท่ากับว่าเราต้องการอีกสองเกม
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณตั๊ก
ชนะสองนัดติดเป็นแชมป์เลย
เราไม่ต้องสนใจใครผมขอหกแต้ม
ใช่ หกแต้มเต็มสองนัดพอละชนะหนึ่งศูนย์ขี้เหร่ก็ได้ชนะยังไงก็ได้จบ
แค่นั้นเองจบแล้ว ใช่ อ่าอ่ะ
เขาดาวแชมเปี้ยนความฝันก็จะเป็นจริง
เขา ครับผมอ่ะก่อนนั้นก่อนก่อนมากลับกลับมาเข้าเรื่องเราดีกว่าสรุปว่าวันนี้เจอเอเวอร์ตันคุณตั๊กมีสถิติอะไรมาบอกแฟนๆบ้างครับ
ก็ลาพบกันมาทั้งหมดห้าสิบห้าเกมพี่ตั้งในในลีกอ่า
โอ้ยห้าสิบห้าเกมในลีกฮะเป็นไงฮะ
เจ้าบ้านชนะแค่เก้า
เอเวอร์ตันชนะเก้าเองเหรอ
ใช่พี่ตั้งฟังไม่ผิด
โอ้โหน้อยมากน้อยมากเลย
ส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอครับ
อ๋อหลังนั้นเสมอเสมอกี่เกมครับตัก
ใช่เสมอไปยี่สิบสองเกม
โอ้โหเสมอเกือบครึ่งนะเว้ยเฮ้ยโอ้โหห้าสิบห้า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเสมอ
อ่าเยอะอ่าที่เหลือก็เราชนะ
แล้วก็ ใช่ครับ
นะครับอือฮึ อ่าแต่มันมีสถิติอย่างหนึ่งคุณตั๊กผมถามคุณตั๊กนักเตะของเราเนี่ยครับคนไหนในชุดปัจจุบันเนี่ยครับชอบยิงเอเวอร์ตันมากที่สุด
ซาดิโอ Mane
ไอ้
เอ้ย
ไม่ใช่ แหมต้องบอกว่าให้แฟนๆทายให้นึกคิดอีกนิดนึงอ่ะผมเป็นนับในใจ หนึ่ง สอง สาม คำตอบคือดีวอกโอริกี้โอ้โห
โอริกี้โอ้
ยิงไปตั้งห้าลูกแล้วคุณตั๊กไม่น้อยนะฮะต้องบอกอย่างนี้
นัดแรกเจอกันมาเขาแฮตทริกนี่พี่ตั้ง
ใช่และที่สำคัญมันมีลูกมหัศจรรย์จำได้ไหมครับ โดนคานแล้วเด้งมาแล้วพี่กับมงเข้าไปโอ้โห
อ่า แล้วก็โหม่งลูกนั้นทำให้เราขึ้นจ่าฝูงได้
ปาฏิหาริย์สามแต้มใช่นะฮะโอเคของปีที่แล้วนะครับอ่ะวันนี้เรามาคุยกันต่อนะฮะการสถิติแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างจะบอกว่าดาร์บี้แมตช์ของเราจะหนักทางเสมอนิดนึง
ใช่ครับ
นะครับตัวผู้เล่นเป็นไงครับตัวผู้เล่นก็
ตัวผู้เล่นของเราก็ก่อนก่อนจะก่อนจะพักไปก็
ก่อนแข่ง ครับ
full team อยู่นะพี่ตั้งตัวที่เจ็บยาวก็ช่างเขา
อ่าถือว่าไม่เจ็บอ่า
ชากิรี่ผมว่าคุ้นๆว่ายังไม่มีชื่อนะ
เขาล่าสุดที่ผมอ่านของเจมส์เพียร์สเนี่ยเขาบอกว่าก็คือฟิตแล้วล่ะแต่ยังไม่น่าจะได้ลงมีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยนะครับอ่าแต่ว่าฟิตแล้ว
สามเดือนครึ่งนี่ยังผมว่าไม่เข้าใจว่า สมควรแล้วแหละก็นะไปแน่นอนนะ
ภาษาผมเรียกว่าดวงมันชง
อ่าปีนี้ชงชงจัดอ่า
<laughs> ไม่ว่าปีนี้ชงจริงนะชงจัดนะโอเค
แล้วก็มีคนหนึ่งโรเบอร์สันก็
อ่า โรเบอร์สันไม่ใช่เจ็บแต่ไม่ฟิต
อ่าไม่ฟิตแต่ว่าผมคิดว่านัดเนี้ยลงได้
อ่า อ่า แล้วนี่ลงได้อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งที่สำคัญคือ
อ่า ลง โม Salah นี่เป็น
โม Salah เราดาวซันโวของเราเป็นไงฮะ
อันนี้ยังน่าสงสัยครับไม่ข่าวก็ไม่
อ่า
confirm
ที่สำคัญแมตช์ที่อุ่นเครื่องกับแบ็กเบิร์นที่ชนะ หกศูนย์
ที่เราหกศูนย์
เนี่ยเขาไม่ได้ลงสนามนะอ่าแต่วันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทากิ
ใช่ ครับทากิ Minamino
นะครับ Minamino ของเราเนี่ยยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งโอ้โหเรียกว่าหล่อมากนะครับ
เป็นพระเอก อ่า
KLOPP ถึงชมเลยนะคุณตั๊กอ่าครับอ่ะ
ครับ ดีไม่ดีอาจจะมาลงผมว่ามีผมว่าได้โอกาสลงสนามแน่เจอเอเวอร์ตันนะ
เรา อ่าคุณตั๊กพูดอย่างนี้ ยังไงมีโอกาสได้ลงแน่ผมถามงี้เลยไหนสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คุณตั๊กคาดดีกว่าว่ามีใครบ้างดี
นะผมว่าได้ลงแน่นอน แผงตั้งตั้งตั้งแต่โกเลยอาริซง
เอาโกเลยอาริซงแน่นอน
จากเจ็บไปจนหายเจ็บ
<laughs> ผมดีใจมากเลย
ดีใจเลยครับอ่า
เออกลับมาเหนียวเลยอ่ะโอเค
แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กซ้ายก็คิดว่าโรเบอร์สัน
หลังนะ ซ้าย โรเบอร์สันนะครับ
คู่เซนเตอร์ก็ฟันไดคู่โกเมส
ฟันไดโกเมส
แบ็กขวาก็
แน่นอนผูขาดเทนาโนสี่ตัวไอ้แผงหลังไอ้กลางสามตัว
เทรนต์อาโนนะครับ กลางสามตัวก็ Henderson ก็กลับมาเลยอ่า
Henderson มาแน่นอนโอ้ยิ้มมากโอ้ยิ้มเลยชอบอ่ากลับมาฟิตเลย
พอยิ้มยิ้มเลยเจ็บไปพอดี Henderson แล้วก็ไวนาดุมที่กำลังต่อสัญญาอยู่นะครับ
ไวดุม อ่าอีกคนหนึ่งนี่เดายากนะคุณตั๊ก
อีกคนหนึ่งเดายาก
เดายากนะครับมีให้เลือกระหว่างเกต้ากับฟอร์มดีนะคุณตั๊กเขาว่ากลับมาฟอร์มดีแล้วอ่าใช้ได้แล้วนะแล้วยังมีอ่าจริงๆเจมิเนอร์ก็เล่นได้ด้วยนะอ่าถูกไหมครับนะครับคุณตั๊กว่าใครดีครับอย่างนี้ลาลาน่าอีกอ่ะโอ้โหมันเยอะเว้ย
ใช้ได้ ผมว่าพวกเนี้ยลงสำรองผมเอาเกต้าก่อนแล้วกันเพราะว่าไพ่เราขึ้นพอดี
สำรอง เอาเกต้า ไพ่เบอร์แปดขึ้นใช่ไหมอ่าอียะอ่า
อ่า
เอาเว้ย เดี๋ยวศักราชใหม่ถือว่า restart ศักราชใหม่นะอ่ะอ่ะโอเคกองหน้าสามคน
อ่า หน้าสามคนก็ Firmino เบอร์เก้า
เบอร์ เบอร์เก้านี่แน่นอนยืนพื้น
อ่า มาเน่นะครับ
มาเน่ไอคนหนึ่งนี่เดายากเหมือนกัน
คนหนึ่งนี่ผมว่าถ้า Salah ไม่ฟิต
ครับ
อาจจะใช้
มันก็ต้องเป็น
มินามิโนะอ่าอาจจะแบบ
นามิโนะอ่า
Minamino ลงเลย
ใจผมนี่ก็บอกว่า Minamino ก็ลองลงซะก่อนก็ดีนะถ้า Salah ไม่ฟิตนะเก็บไว้ก่อนดีกว่าเอาให้เขาฟิตดีกว่า
ใช่
เพราะไม่ฟิตเดี๋ยวมีปัญหาขึ้นมาไม่ดีนะฮะโอเคสิบเอ็ดผู้เล่นของเราเรียบร้อยนะครับต่อไปสิ่งที่แฟนๆอยากจะติดตามแล้วคือไพ่ครับคุณตั๊กจับมาแล้วเป็นไงครับอ่า
ครับ อ่าดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับ
ดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะฮะไพ่ใบแรกฮะเป็น
ไพ่ใบแรกกองหลังได้เทพศุกร์นะครับ
เทพสุกก็ดูดีนะคุณตั๊กเป็นไงฮะ
อ่ากองหลังก็ดูดี ก็คือวันนี้กองหลังเขาอาจจะเริ่มดีเข้าใจกัน
เหนียว อ่าอ่า
ครับตามสไตล์ของอันเชลอตติ
อ่า
ช่วงแรกกองหลังเล่นได้ดีเยอรี่มิน่าอะไรเงี้ยคุมเกมรับโอเค
อ่า ครับ อ่า อ่าโอเคถือว่าจริงๆเทพสุขคือแบบออกแนวสบายแต่ถ้าดูในภาพนี่
ใช่ เอาง่ายๆคืออาจจะไม่คือ Liverpool จะไม่ได้สร้างปัญหาให้เอเวอร์ตันเยอะอ่า
ไม่ได้ยิงเยอะขนาดนั้นอ่าอ่าประมาณนั้นอ่ะภาพที่สองเป็นไพ่ที่สองเป็นไพ่โมลา
โมลาอันเนี้ยกลางเขามีปัญหาอาจ
เหมือนยื่นดาบให้เสียบเลย
ใช่อาจจะจ่ายผิดพลาดเพราะว่าแบบไม่ได้เล่นมานานนะพี่ตั้งอาจจะจ่ายผิดพลาดให้นักเตะเราหลุดเข้าไปยิงอ่าหรือว่าแบบไปพลาดแบบเสียบเสียบผิดจังหวะแล้วแบบเสียประตูจากจุดโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ฟรีคิก
อ่า อ่า ความฟิตอาจจะไม่ได้ อ่า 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 เสียประตูโอ้โห อ่า
นำไปสู่ประตู
นะครับแหม ไม่ดี
กองหน้าเขาก็ได้นางสีดา
ใบสุด กองหน้าก็จริงๆแล้วถามผมเนี่ยก็ไอกองหลังก็ไปก็ก็ก็พอก็ดีหน่อยแต่ว่าพอกองกลางไม่ดีเลย
กองหลังดี ครับ
พอมากองหน้าดีกว่าครับนางสีดาไอ้
ได้นางสีดาก็เงียบครับนั่งยิ้มคุ้นคิดทำไมแบบเรายังไม่ฟิต
นางยิงนั่งหน้านิ่งๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีนะอ่า
ไม่ไม่ค่อยดีครับผมว่าเขายังไม่ค่อยฟิตด้วย
นะครับเลข อ่าไม่ค่อยฟิตด้วย
กองหน้าอาจจะแบบ ไม่พอใจฟอร์มตัวเองอะไรเงี้ย
กำลังจะบอกว่าเบอร์สิบริชาร์ลิซอนนะไม่ค่อย
เบอร์สิบซิกุซันครับซิกุซัน
เอ้ยซิกุซันผู้ผิดอ่าซิกุซันนะครับอ่าไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยดีซิกุซันนะครับ
ซิลฟี่ ซิกุซัน อ่ามาดูไพ่ Liverpool บ้าง
โอเค
ใบแรก
ใบแรกครับ
กองหลังได้เบอร์เก้าพญาราชสีห์ถ้าแฟนๆจำไม่ได้ใบนี้คือมีความเสี่ยงสูง
อ่า อ่า
เราก็นานๆได้ทีถ้าแชมเปี้ยนลีกก็ได้ไปสองครั้งนะครับ
อ่า ใช่อ่า
ก็บอกว่ากองหลังเราคือพักไปนาน
อาจจะเข้า
ทั้งอาลีซงออกมาใช่ไหมอาลีซงแบบปึ๊บออกมาฟานไดโกเมสการจ่ายคืนหลังหรืออะไรอาจจะแบบไม่เข้าใจอาจจะแบบมีเสียวบ้างพี่ตั้ง
อ่า อ่า ฟานไดเอ่ยอ่า ครับ อ่าโอเคก็คือเรียกง่ายๆมันเพิ่งเกมแรกอ่าไม่เป็นไร
เป็นปกติอ่ะเกมแรกแล้วความฟิตอ่ะยังไม่ถึงอยู่แล้ว
ครับผมโอเคอ่ะมาเกมมากองกลางเราครับเป็นรูปรจนากับสังทองเป็นไง
กองกลาง ครับเบอร์ยี่สิบกับเบอร์แปดนะครับอ่าเกต้าลงก็
เบอร์แปดกีต้าอ่าโอเค
ก็เล่นได้พอลงมาพอเขาให้โอกาสก็อาจจะเล่นได้แบบ
ครับ
ไม่เข้าที่เข้าทางก็คือเขาอาจจะคิดแบบอยากจะทำอย่างนี้แล้วก็
ก็ อ่า
ทำอีกแบบหนึ่งคือเรียกได้ง่ายว่าตัดสินใจไม่ดีนั่นเอง
อ่า เอาเป็นว่าไม่เขาเรียกว่าบอลไม่ตามใจ
อ่า
อ่าอย่างนี้ดีกว่า
ผมว่าตัดสินใจไม่ดี
อ่าใช่แต่ก็ไม่ก็ไม่ถ้าเทียบกับใบของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเหนือกว่า
ครับ เราดีกว่านิดนึง
เหนือกว่าคมกว่าหน่อยๆใช่คมกว่าหน่อยๆใช่ครับอ่าส่วนกองหลังกับเทียบกองหน้าเขาก็ดูดี
เราเราดีกว่าตรงการตัดสินใจ ของเขามีเล่นพลาดแบบจ่ายคู่ต่อสู้เลย อ่าก็คือเราเล่นอาจจะเล่นมีความเสี่ยงแต่เขาทำอะไรไม่ได้อ่า
อ่า มีมีนิดนึงแต่เขาทำอะไรไม่ได้อ่าประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดู กองหน้าคือจุดตัดสินเป็นไงฮะใบนี้ฮะ
อ่าครับ กองหน้าเราได้พระรามกับนางสีดา
พระรามกับนางสีดาโอ้โหอยู่บนเตียงเลยเว้ยคุณตั๊ก
ครับคู่แท้เลยเบอร์สิบ
ได้ล่อกันเลยทีเดียวเอา
เบอร์สิบมา เบอร์สิบคือซาดิโอ Mane นะครับเป็นใบปิดจบสวยหรูของเรานะครับ
อ่าโอ้โหเป็นใบปิด ใบหลังเขาก็ดีแต่ใบหน้าเราก็ดีเหมือนกันเว้ยคุณตั๊กอ่าโอเคเอาทายสกอร์ฟันธงลงสกอร์ไป
ครับ อ่า ครับ ฟันธงลงสกอร์ Mane เหมาสองพา Liverpool
Mane เหมาสอง
ชนะสองประตูต่อศูนย์ครับ
สองประตูต่อศูนย์นะครับโอเคนะครับนะก็วันนี้เราก็คลิปเราก็คลิปแรกแล้วกันนะครับผมก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วถ้าเดี๋ยวเรายังไงเราจะมีไลฟ์สดไหมคุณตั๊กรอบนี้สักที
ครับ ครับ ครับ
ไลฟ์กันหน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวแฟนติดตาม
เดี๋ยวอีกทีเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะเขียนลงไปแล้วกันถ้าเราไลฟ์เราจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ของเรานะครับโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ